มีฝรั่งมาถามอาตมาว่าถ้าสอนให้ผมรู้จักโรคหน้าซะก่อนชาติก่อนซะก่อนผมจะยอมนับถือาศาสนาพุทธอาตมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องถือาศาสนาพุทธก็ได้แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ฉันขอถามก่อนได้ไหมเมื่อวานนี้มีไหม ถามฝรั่งว่า yesterday have or no have เมื่อวานนี้มีหรือไม่มีฝรั่งบอกว่า have มีมีมีมอาตมาก็ถามต่อไปวันไหนละเมื่อวานมันผ่านมาแล้วเขาบอก past already มันผ่านมาแล้วทีนี้อาตมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหม t o m o r r o have or no have ฝรั่งบอกชั่ว exactly t o m o r r have แน่นอนพรุ่งนี้มีอาตมาก็ถามต่อว่าไหนละพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมมันยังไม่ถึงกระบอกเมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่ออย่างไรว่ามันมีทุเดยบอกวันนี้วันเน,น,นี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวานเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลถึงชาติก่อนไม่ต้องคิดไกลถึงชาติหน้าเอาแค่เมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่สามารถจะ เห็นได้แต่ก็มั่นใจว่ามันมีเชื่อว่าชาติก่อนมีชาติหน้ามีบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีปลอดภัยพระพุทธเจ้าท่านตีราคาว่าผู้ใดเชื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีชาติก่อนชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีแน่ให้พ้นบุคคลนั้นทำบาป ก็ทำไม่ได้มากเพราะหวาดหวั่นอันตรายจากกรรมบับบุคคลนั้นแม้เขาจะทำดีเพียงเล็กน้อยเขาก็ปลาบปลื้มใจและจะเป็นผลประดับประดาจิตใจเขาให้พอใจในความดีไปเรื่อยๆบางคนเขาทำบุญได้มากนะแต่เขาไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีบาปมีบุญมีเขาทำเอาหน้าเฉยๆพูดแทนเขาเอาเงินมาไปทีละสิบลานมหาซื้อเสียง เขาไม่ได้วังเอาชาตหน้าหรอกเขาบอกมันไม่มีแต่บุคคลเช่นนั้นทำบาปก็ได้ร้อยเปอร์เซมีเวลาเมื่อไหรเขาต้องทำด้วยเหตุน,นี้ท่านจึงตรัสไว้ในภาละบัณฑิตสูตรอุปริปปนาตมัชฌิมนิกายไปเปิพดพระธรรมิเล่มที่สิบสี่ตอนกลางๆหาได้ง่ายภาละบัณฑิตสูตร ขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเป็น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 สตักเจอร์เป็นโครงสร้างเอาละเอียดไม่ได้เวลาไม่มีดูก่อนพิสูจทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลมีบ่วงกลมๆอันหนึ่งลอยอยู่ในมหาสมุทรตลอดวันตลอดคืนถูกคลื่นซัดสาด,ดไปตามกระแสะแห่งแรงลม มีเต่าตาบอดตัวหนึ่งอยู่ในมหาสมุทรร้อยปีโผล่หัวขึ้นมาครั้งหนึ่งร้อยปีนะไม่ใช่เอามาทุกวันส่วนบ่วงนั้นก็มีอันเดียวซัดไปซัดมาตามขึ้นจะมีโอกาสไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่หัวขึ้นมาจะเอาหัวสวมเข้าในบ่วงนั้นได้ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่ามันแทบจะมีไม่มีโอกาสเลย เป็นไปได้ยากมากพระพุทธเจ้าของเราก็เลยกล่าวดูก่พิสิทษ์ทั้งหลายในวัฏสงสารนี้การที่สัตว์ทั้งหลายจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้นั้นนะยากยิ่งกว่าสัตว์เต่าตาบอดตัวนี้ร้อยปีจึงโผล่หัวขึ้นมาสวมเข้าถูกบ่วงอย่างเหมาะเหม็งพอดีเนี่ยโดยบังเอิญเนี่ยยังจะเป็นไปได้ง่ายกว่าการที่ คนทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยดูก่อนทิ่สุทั้งหลายแต่มนุษย์เหล่านั้นเมื่อเกิดมาแล้วบางคนก็มาก่อกรรมทําเข้นก่อเวรสร้างกรรมทำบาปด้วยกายวาจาใจเขาเป็นคนผ่านผ่านไม่ได้แปลว่านักเลงนะพาโลนั้นแปลว่าอ่อนอันทะพาโลก็แปลว่าทั้งมืดมนอนตการทั้งอ่อนแอด้วยสติปัญญา ก็เลยรวมเรียกว่าอันธพาลภาษาบาลีนั่นน่ะอันธพาลนั่นน่ะพวกเราก็เข้าใจว่านักเลงไปหาตีชาวบ้านไปหาผานชาวเมืองคนไหนก็ตามโง่สรุปเอาเองว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีชาตินี้ชาติหนา้าไม่มีตายแล้วก็แล้วอีเมลคอยไปเห็นเขียนจดไม้มาจากเทือว่าสัน่นนั่นสรุปได้ว่าอันธพาลคนโง่และก็อ่อนเอทางสติป,ปัญญามืดมน